ในรูปนี้มีสามเหลี่ยมกี่รูปครับ ถ้าน้องตอบถูกเอาเสื้อวงบัสไปเลย
อยากได้ค่ะ
ลองนับดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกไม่มันต้องมันต้องไม่ใช่สิบหกแน่เลยสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดค่ะ
ทำไมถึงเป็นสิบแปดอ่ะ
เพราะว่าหนูนับวันนี้ด้วย
ยืนยันคำตอบไหมสิบแปด
อุ้ยสิบเจ็ด
แต่ถ้าผิดปุ๊บอดเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดหนูว่าสิบเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์โดยยืนยัน
ยืนยันคำตอบ โดยสิบเจ็ดเป็นคำตอบที่ ถูกครับได้ติดตามอยู่ไหม
ติดตามค่ะพี่ไอ
ถ้าติดตามอยู่ให้เล่นอีกรอบนึง เดี๋ยวให้คำใบ้โอ้ยติดตามอยู่ด้วย
ตามอยู่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้โอกาสอีกรอบนึง เราเราเห็นนี่ไหม
เห็นค่ะ
เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมกัน
โอ้ใช่
เฮ้ยมีคำใบ้อะ
อุ้ยมันเยอะมากเลยนะเนี่ยโอ้ยี่สิบยี่สิบยืนยันค่ะ
เอาเราคิด ไหนไหนมีตรงไหนบ้าง
มันจะมีตรงนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอันนี้อีกหนึ่งเป็นสามแล้วก็เป็นสี่สี่บวกสิบเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดสิ
ยี่สิบเอ็ดเราออกมาดูกัน
เสื้ออันเก่าไปเลย
เราเราตอบว่า
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยืนยันนะ
พี่ใบหน่อยสิ
ใบแล้วยังไง
แต่หนูว่าใช่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเป็นคำตอบที่
หนูบินมาจากประเทศลาวเลยนะเพื่อจะมาเล่นอันเนี้ย
ลุ้นนะ ผิดครับแต่เราติดตามอยู่ใช่ไหม
ติดตามอยู่ค่ะ
เอางี้ถ้าเรากดไลค์คลิปล่าสุดอยู่เอาอันนี้ไปเลย
กดไลค์อยู่ค่ะดู
จริงเหรอโอ้ยเวอร์เกินโอเคเอาไปเลย
อุ้ยจริงเหรอคะ
จริงให้เลยถ้าใครตอบได้พิมพ์มาบอกหน่อยครับว่ามีสามเหลี่ยมกี่รูปนี่ไงขอคืนได้ไหม
อุ้ยไม่ได้แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องพี่ไอได้เด้อ